สวัสดีค่ะ เรายังอยู่กันที่ทะเลสาบโคโม อิตาลีนะคะ พวกเรากำลังเดินทางกันไปที่เมือง Bellagio นะ เมือง Bellagio นะคะ เป็นเมืองที่สวยงามที่สุดนะคะ ในเขตลอมบาร์ดี ถ้ามาเที่ยวทะเลสาบโคโม แล้วไม่มาเมืองนี้นะคะ ถือว่ามาไม่ถึงค่ะ เมืองนี้มีวิลล่าริมน้ำนะคะ ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะคะ ก็คือวิลล่าเมนซี แต่ว่าพวกเรานะคะไม่ได้เข้าชมนะคะ เนื่องจากว่ามีเวลาไม่มากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็วิลล่าก็กว้างมากนะคะ ที่สำคัญต้องเสียค่าเข้าชมด้วยค่ะ ที่นี่นะคะมีเรือเฟอร์รี่นะคะ รับส่งข้ามฟากนะคะ ทั้งรถและคนค่ะ ริมชายฝั่งสวยงามมากๆค่ะ ไปเดินชมในตัวเมืองกันค่ะทุกคน สวยมากจริงๆ ดูจากแผนที่นะคะ เราก็จะเห็นว่า เมือง Bellagio นะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่ในจุด สุด จะเรียกว่าอะไร อยู่ที่แหลมนะคะ ที่ยื่นเข้าไปในทะเลสาบเลยนะคะ ทางที่เรามาก็คือ ทางนี้นะคะ เรามาจากทางนี้นะคะ แล้วก็เวลากลับเราก็กลับด้านนี้นะคะ เรือข้ามฟากนะคะ สวย That's why.
สิ่งที่ชอบเวลามาอิตาลีก็คือตรอกซอกซอยเล็กๆนี่แหละค่ะ แล้วก็บ้านเรือนเนาะสีสันฉูดฉาดนะคะ ในซอยก็จะมีการประดับประดาดอกไม้หรือว่าร้านคาเฟ่เล็กๆนะคะ สวยงามตลอดชอบจริงๆค่ะสไตล์นี้ ซอยเล็กๆทะลุไปสองฝั่งได้ด้วยค่ะ มีร้านกาแฟน่ารักน่ารักเยอะๆเลย ด้านบนก็จะมีร้านอาหาร แต่ละซอยสวยจริงๆค่ะ มาเราก็จะเจอกับโบสถ์นะคะ ดูสิคะบ้านเรือนสีสันสดใสนะคะ ชอบมากๆค่ะ อ่า รู้สึกว่ามันคือเอกลักษณ์ของความเป็นอิตาลีเนาะแบบเนี้ย เดินไปชมโบสถ์กันค่ะทุกคน โอ้ ภายในโบสถ์สวยงามมากๆค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ ขอแวะพักนั่งดื่มอะไรเย็นๆสักหน่อยนะคะ นั่งชมผู้คนเดินไปมา ทำไงดีอะหาปุ่มกดห้องน้ำไม่เจอ กดนี้ก็ไม่ได้ กด กด เยี่ยม
ตรอกซอกซอยสวยทุกมุมเลยค่ะ เมืองนี้ ชอบมาก
เราเดินขึ้นมาด้านบนนะคะ
สวยๆ
ก็จะเจอกับถนนสายหลักนะคะ ถนนสายช้อปปิ้งนะคะ มีคนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
Nothing can ever change
โอ้ถ่ายวิดีโอยากหน่อยนึงนะคะ
the way I feel
เราเดินมาถึงบันไดนะคะจุดนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของ
about you.
เราเดินลงบันไดอันนี้นะคะ
เมืองนี้นะ เพราะว่าทุกคนมาก็จะต้องมาถ่ายรูปที่บันไดแห่งนี้นะคะ สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านค้านะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
To you, we go together. It's all I know, side by side is how we grow hand in hand. Through these times, we'll fall and rise.
ต่อไป
Funny how you can
Yeah.
open up
Because we are here.
the gray sky with only one of your sweetest smile. We go together. It's all I know, side by side is how we grow hand in hand
พวกเรา เดินกลับไปที่รถก่อนนะ คะ แล้วจะนำทุกคน
through these times.
ไปชมวิวมุมสูง
We'll fall and rise.
ของทะเลสาบโคโมกันค่ะ ไปกันค่ะ พวกเราขับรถอ้อมมาอีกด้านหนึ่งของทะเลสาบนะคะ
We go together. It's all I know, side by side is how we grow. We go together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 .
ทางเส้นนี้นะคะแคบมากนะคะ และคนที่นี่นะคะก็ขับรถแบบกลางถนนเลยค่ะ เบรกหัวทิ่มกันหลายรอบนะคะ อยากจะจอดรถลงไปยุ้มหัวจริงๆเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะมีที่พักรีสอร์ทแคมปิ้งอยู่มากมายเลยนะคะ เราอยู่กันที่จุดชมวิวแล้วนะคะ ว้าว สวยงามมากๆค่ะทุกคน วิวมุมสูงของทะเลสาบโคโม
เรามาจากตรง ตรงไหนตรงนี้ เราต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทุกคน บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย